แต่ว่า Volleyball ชายสำหรับทีมชายเนี่ยนะฮะในร่ม ใช้ได้เลยนะครับเคยได้แชมป์เอเชียนเกมด้วยนะฮะ Volleyball ทีมชาย Iran ทีมหญิงก็คงจะต้องรอระยะเวลาอีกนานเนี่ย
ลองบ้างนะแต่ว่ามันยืนอยู่อะไรแต่เราก็ฝึกให้มันตรง
ไทยเราก็ไม่ประมาทนะครับก็เอาตัวจริงลงเต็มแม็ก
แต่ว่าไอ้นี่แม่งยืนเข้ามามั่วๆแล้วดูหน่อยแล้วกันนะแจ็คลองดูนิดนึงแจ็คมันเชิดไปหน่อยแล้วเถอะ
สิ่งที่ต้องการต่อไปคือ counter attack นะบล็อกบล็อกตีแล้วต่อบอลมาได้ counter attack เอาให้เนียนหน่อยนะพยายาม defense ให้ได้ A บวกให้ได้นะพยายาม
ทีมงานก็ เน้นเรื่องของการรับนะครับ แล้วก็การโต้กลับ โดยเน้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการบล็อกลูก นุสลาเสิร์ฟคนเดียวเลยนะครับเนี่ยแปด แปดตุลูกแปดแต้มบล็อกอ้าวยังครับ ตบจากแดนหลังครับวิลาวานอภิญญาพงศ์ Iran โต้กลับละสวนคืนตีโค้งครับ เซตเองเลย อ้าวหลังมาติดบล็อกอีกครับโดยมาริกากันทอง เก้าลูกครับ เสิร์ฟมือเดียวเลยนะ ติดบล็อกนะครับโดย ฟาติเมต ราชิดราชิดี ฟาติเมตยอดอ้าวล้น เกือบเสียมาริกาตบลง สิบแล้วครับ ขอเวลานอกนะฮะ ออกเปลี่ยนตัวนะครับ เอาทางด้านของ เมียเด็ดครับ โบฮานโบฮานี่เมียเด็ด ลงมา นุสลาเสิร์ฟ ตียอดยังได้ครับไทย ออนอุมาตบติดบล็อกออกครับบล็อกออก มายิ้มเห็นฟันสวยเลยครับออนอุมาสิทธิลักษณ์
伊朗队请求暂停，Time out by Iran。
Iran ขอเวลานอกอีกนะครับตอนนี้ยังไม่ได้แต้มเลย
فراموش کنید. درست شد؟ می‌خوایم یه بازی خوب بکنید. احساسی بازی نکنید که فکر کنید اگر نتونستید همه چیتون رو باختید. الان با بازی بدتون دارید می‌خوایم ببرید. ولی بازی فراموش کنید هر آنچه که تو مغزتون بود.
暂停时间到，End of time out.
นุสราต้อมคำเสิร์ฟครับ Iran ตบมาบล็อกออกเอาแต้มแรกของ Iran มาแล้วครับ ผู้ตบก็คือ ทางด้านของโมโซเมดครับมาโซเมด แองกูตีแองกูตีมาโมโซเมดมาเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปไหนก็ไม่รู้ครับ สิบสองต่อหนึ่งฮะ นุสราเสิร์ฟคนเดียวสิบเอ็ดแต้มฮะ เสิร์ฟคนเดียวสิบเอ็ดแต้มเลยนะครับนุสราต้อมคำ แล้วก็ออนุมาสิทธิลักษณ์จะเสิร์ฟ แหมไม่ต้องเน้นมากครับเสิร์ฟให้ข้ามก็พอ นี่พี่แกเสิร์ฟเน้นเลยครับโอ้โหรับทีหงายท้องครับ หยอด ยังมานะครับซ้ำไม่อ้าวพลิกเน็ตยังแกะได้ครับ ออนุมาตีโค้ง Iran ตั้งมาสวยแล้วครับมาลูกนี้ไม่มีจังหวะตบ เซตไปถึงหัวเสาตบทันทีครับวิลาวันอภิญญาพงศ์
สิบสามเลยตอนนี้ สิบสามหนึ่ง นุสลาให้มาดีมากเลย ตบนี่ย้อนสอนเลยครับ cross court เลย
ออนุมาเสิร์ฟ โอ้โห รับล้นนะครับ Iran ตบบ้างเอาละครับแม่ ตบได้สะใจเลย โดย โบราณีครับโบราณี ไมเด็ดนะครับไมเมียเด็ดนะฮะเมียเด็ดนะฮะโบราณีเมียเด็ด
มา ผ่านแต้มอาถรรพ์มาได้ครับอยู่ที่หนึ่งตั้งนานตอนนี้มาแล้วครับผ่านแต้มอาถรรพ์ได้แล้ว
ราชิดีเสิร์ฟครับ ไทยเราตบลงเหมือนกัน
ออกมาตบได้ดีครับสิบสี่เลย ใครชนะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ทีมแพ้ก็ไปจัดอันดับอันดับที่แปดนะครับไปจัดอันดับเจ็ดแปด
ครับ อัมพรย่าผาครับเสิร์ฟ คือคนชนะก็จะเข้าสี่ทีมสุดท้าย ส่วนคนแพ้ก็ จะไปเข้า
ห้าถึงแปด
ห้า ห้า ห้าถึงแปดนะ
ครับ
คือถ้าเราชนะเนี่ยอย่างน้อยเราที่สี่นะฮะ คิดง่ายๆนะฮะ เสิร์ฟโดยทางด้านของ โบราณีครับ ลงครับ
ตบหนักจริงๆวิรวันมา ดูครับนุสลาให้มาวิรวันขึ้น
คือเราเล่นง่ายเพราะว่าบอลมันจะไม่มีพลิกแพลงนะฮะแล้วบอล Iran จะช้าจังหวะของเขาช้าหมดเนื่องจากว่าเขาก็เป็น ทีมที่เรียกว่าฝึกใหม่นะครับ แต่ว่าก็เล่นใช้ได้นะครับมีแผนการการเล่นเหมือนกัน แต่ยังไม่มีความแน่นอน
第二个技术暂停，The second
รูปร่างเนี่ยได้อยู่แล้ว
ครับ
technical timeout.
นี่เป็น technical timeout ครับครั้งที่สองใน Set ที่สอง ไทยนำอยู่ครับในขณะนี้